เอ เลขาสาวก้าวเท้าออกจากลิฟต์ พื้นกระเบื้องเย็นเยียบ เสียงเครื่องปรับอากาศหึ่งเบา ฮ่าฮ่า เธอขยับเสื้อสูทจัดกระโปรงให้เรียบร้อย ดวงตาจับจ้องไปยังชายชราในชุดพนักงานเก่าโทรม เขายืนตัวสั่นมือกำซองเอกสารแน่น พวกเขาไม่ให้เงินผม เสียงแหบพร่ากระซิบ เธอกัดฟันแน่นก้าวเข้าหาผู้จัดการร่างใหญ่ กาดตัวสูงขยับมาขวาง กล้ามเนื้อแน่นใต้เสื้อสูทสีดำ สายตาเย็นชาไร้ความปราณี ออกไปซะถ้าไม่อยากเจ็บตัว เธอสูดหายใจลึก ฝ่ามือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ ไม่มีทางยอมให้เขาถูกขับไล่ไปแบบนี้ เธอขยับตัวไปด้านข้างกระชากแขนเสื้อของผู้จัดการ เงินของเขาอยู่ไหน เสียงหัวเราะเยาะดังขึ้น ไม่มีใครแคร์ขยะอย่างมันหรอก ดวงตาเธอเบิกกว้าง โกรธจนร่างสั่น กาดกระชับมือบีบข้อมือเธอแน่น เจ็บแปลบ เธอสะบัดแรง ส้นสูงกระแทกพื้น จังหวะต่อไปเกิดขึ้นเร็วจนทุกคนไม่ทันตั้งตัว เธอง้างศอกกระแทกเข้ากลางอก กาดเซถอย เธอหมุนตัวตวัดขาเต็มแรง เสียงกระดูกหักดังลั่น กาดล้มลงมือกุมขาตัวเอง ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด ผู้จัดการถอยกรูดสีหน้าตื่นตระหนก ชายชราตัวสั่นกำซองเอกสารแน่นกว่าเดิม เธอหันขวับสายตาแน่วแน่ ไม่มีใครขวางเธอได้อีกต่อไป ผู้จัดการหน้าซีด สายตาลอกแลกมองซ้ายขวา กาดนอนดิ้นอยู่บนพื้นกัดฟันแน่นด้วยความเจ็บ เสียงครางต่ำหลุดออกมาจากลำคอ เธอก้าวเข้าหา ส้นสูงกระทบพื้นดังกึกก้อง มือคว้าคอเสื้อผู้จัดการกระชากเข้าใกล้ เงินของเขาอยู่ไหน ผู้จัดการกลืนน้ำลายเสียงสั่นเครือ ฉันไม่มีอำนาจตัดสินใจ เธอจ้องเขม็ง ดวงตาแข็งกร้าวไร้ความลังเล งั้นใคร มือเธอกำแน่นขึ้น เสื้อเชิ้ตของเขายับย่น เหงื่อไหลซึมตามไรผมของเขา ผู้บริหารอยู่ชั้นบน เธอผลักเขาถอยหลัง ร่างอ้วนเตี้ยเซไปกระแทกโต๊ะ เสียงแก้วกาแฟหล่นแตกกระจาย ชายชราเบิกตากว้าง มือสั่นเทายังกำซองเอกสารแน่น เธอหันไปสบตาเขา ลุงตามฉันมา ไม่มีเวลารอ เธอก้าวฉับๆไปทางลิฟต์ เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังสะท้อน ทุกสายตาในออฟฟิศจับจ้อง พนักงานหลายคนขยับตัวอย่างไม่สบายใจ บางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย เธอไม่สนใจ เป้าหมายเดียวของเธอคือความยุติธรรม ลิฟต์เปิดออก เธอก้าวเข้าไปลุงเฒ่าตามมาติด ฮ่าฮ่า ประตูลิฟต์ปิดลง เธอเงยหน้ามองตัวเลขขยับขึ้นไปทีละชั้น หัวใจเต้นแรง อากาศในลิฟต์ดูอึดอัดขึ้นทันที เธอกำมือแน่นสายตาจับจ้องไปที่ประตู อีกไม่นานเธอจะได้เผชิญหน้ากับตัวการที่แท้จริง เสียงลิฟต์ดังติ๊ง ประตูค่อยๆเลื่อนออก เธอก้าวออกไปก่อน สายตากวาดมองรอบตัว ชั้นบนสุดของบริษัทเงียบผิดปกติ พรมสีเข้มดูนุ่มเท้าแต่กลับให้ความรู้สึกเย็นยะเยือก ไฟสีขาวนวลส่องลงมาแต่เงาของเฟอร์นิเจอร์กลับทอดยาวอย่างน่ากลัว ลุงเฒ่าก้าวตามออกมาตัวสั่นเล็กน้อย ข้างหน้าเป็นประตูไม้บานใหญ่ ป้ายหน้าห้องเขียนว่าผู้บริหารสูงสุด เธอสูดลมหายใจลึก กำหมัดแน่นก่อนจะยกมือเคาะประตูแรง ฮ่าฮ่า ไม่มีเสียงตอบรับ เธอไม่รอช้า หมุนลูกบิดผลักประตูเข้าไป ภายในห้องกว้างขวาง โต๊ะทำงานไม้เนื้อดีตั้งอยู่กลางห้อง เก้าอี้หรูหราหันหลังให้พวกเธอ บุหรี่ในที่เขี่ยบุหรี่ยังมีควันจางๆลอยขึ้น กลิ่นไม่คละคลุ้งปะปนกับกลิ่นเครื่องหนังราคาแพง ลุงเฒ่าหยุดยืนอยู่ที่ประตูไม่กล้าเดินต่อ เธอก้าวเข้าไปช้า ฮ่าฮ่า ออกมาเผชิญหน้ากันซะ เสียงของเธอก้องสะท้อนในความเงียบ เก้าอี้หมุนกลับมาอย่างช้า ฮ่าฮ่า ชายวัยกลางคนในชุดสูทสีดำจ้องเธอด้วยสายตานิ่งเฉย ริมฝีปากยกยิ้มจาง ฮ่าฮ่า ราวกับเขาไม่ได้แปลกใจเลยที่เธอมาที่นี่ เธอทำให้ฉันประทับใจนะ น้ำเสียงเรียบเรื่อยแต่แฝงความเย็นชา เธอไม่สนใจคำพูดนั้น จ่ายค่าจ้างให้เขาซะ เธอชี้ไปที่ลุงเฒ่า ชายคนนั้นหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า มันไม่ง่ายขนาดนั้น เขาดีดนิ้วครั้งเดียว ประตูห้องด้านหลังเปิดออก ร่างกำยำของชายฉกรรจ์สองคนก้าวเข้ามา เธอหันขวับ พวกมันตัวใหญ่รอยสักเต็มแขน สีหน้าของพวกมันไร้อารมณ์ ลุงเฒ่าหายใจติดขัดก้าวถอยหลังไปชิดกำแพง ฉันจะให้โอกาสเธอออกไปจากที่นี่ เสียงผู้บริหารดังขึ้น ถ้าเธอยังอยากเดินออกไปด้วยขาของตัวเอง เธอแส่แย้ยิ้มมุมปาก ดวงตาเป็นประกายวาวโรจน์ ขอโทษนะแต่ฉันไม่ใช่คนที่ยอมถอยง่ายๆ เธอก้าวเท้าข้างหนึ่งไปข้างหน้า พร้อมเผชิญหน้ากับทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น ชายฉกรรจ์ขยับตัว กล้ามเนื้อเป็นมัดขยับใต้เสื้อเชิ้ตสีเข้ม แววตาพวกมันเย็นชาไร้ความลังเล เธอกระชับท่ายืนน้ำหนักตัวถ่ายไปที่ปลายเท้า มือกำแน่น สมองคิดเร็ว2 ต่อ 1ไม่ง่ายเลย แต่เธอไม่มีทางเลือก ลุงเฒ่ากำเสื้อเชิ้ตตัวเองแน่นตัวสั่น เธอไม่หันไปมอง ปล่อยให้เขาเห็นอะไรแบบนี้ไม่ใช่เรื่องดี แต่เธอไม่มีเวลาแล้ว ชายฉกรรจ์คนหนึ่งพุ่งเข้าใส่ กำปั้นขนาดใหญ่เหวี่ยงเข้าหาใบหน้าเธอ เธอเอนตัวหลบเฉียดฉิว ลมพัดผ่านปลายจมูก เธออาศัยจังหวะนั้นหมุนตัวเร็ว ศอกกระแทกเข้าชายโครงเต็มแรง เสียงอึกดังออกจากปากชายร่างยักษ์ย้าย แต่ก่อนที่เธอจะขยับตัวต่อ อีกคนก็พุ่งเข้ามาด้านหลัง แขนแข็งแรงโอบรัดรอบลำคอเธอ แรงกดมหาศาลทำให้เธอหายใจไม่ออก มองเห็นทุกอย่างแคบลง เสียงของผู้บริหารดังขึ้น เธอเก่งแต่ไม่พอ เธอกัดฟัน สายตาเหลือบเห็นบางอย่างบนโต๊ะทำงาน ที่ทับกระดาษโลหะเป็นทรงเหลี่ยม ขนาดพอดีกับฝ่ามือ เธอไม่มีเวลาให้ลังเล มือคว้าสิ่งนั้นฟาดไปที่ศีรษะของชายที่รัดเธออยู่ เสียงกระแทกดังสนั่น แขนที่รัดลำคอคลายลงทันที เธอสูดอากาศเข้าปอด ก่อนจะหมุนตัวตวัดสันมือฟาดเข้าที่ลำคออีกครั้ง ชายฉกรรจ์ทรุดลงไปกับพื้น เหลืออีกหนึ่ง แต่ก่อนที่เธอจะตั้งหลัก เสียงโลหะบางอย่างดังแกรก เธอหันไปช้า ฮ่าฮ่าผู้บริหารลุกขึ้นจากเก้าอี้ ในมือของเขา ปืนสีดำเงาวาวจ่อมาที่เธอ ปากกระบอกปืนเย็นเยียบสะท้อนแสงไฟ เธอยืนนิ่ง หัวใจเต้นรัวในอก ปลายนิ้วของผู้บริหารแตะไกปืนเบา ฮ่าฮ่ารอยยิ้มของเขาดูผ่อนคลาย จบเกมแล้ว น้ำเสียงเรียบเรื่อยแต่แฝงความเย้ยหยัน ลุงเฒ่าตัวสั่นถอยร่นไปติดมุมห้อง เธอพยายามคิดหาทางออก ระยะห่างระหว่างเธอกับเขาไม่เกิน3 ก้าว ถ้าเธอพุ่งเข้าไป แต่เสียงขึ้นลำกล้องดังแกรกทำให้เธอหยุดชะงัก เธอจ้องเขาแน่วแน่ มือค่อยๆ กำแน่น เงินของเขาไม่ได้มีค่าอะไรสำหรับนายเลย เธอกล่าวเสียงเรียบ แต่ชีวิตฉันอาจจะใช่ เขาหัวเราะเบา ฮ่าฮ่าเธอคิดว่าเธอมีอะไรต่อรอง เธอขยับตัวช้าๆไปทางซ้าย สายตาเหลือบไปเห็นบางอย่างบนโต๊ะ โทรศัพท์มือถือของเขาวางอยู่ หน้าจอเปิดอยู่มีแอปบันทึกเสียงเปิดค้างไว้ นายไม่ปิดแอปก่อนเรียกสมุนออกมาเหรอ เธอเอ่ยขึ้นด้วยรอยยิ้มบาง ฮ่าฮ่าผู้บริหารขมวดคิ้วหันไปมองโทรศัพท์ เสี้ยววินาทีนั้นเธอขยับทันที พุ่งตัวไปข้างหน้า มือปัดข้อมือที่ถือปืนของเขาไปทางอื่น เสียงปืนดังปังสนั่น กระสุนพุ่งทะลุกระจกด้านหลังแตกกระจาย ผู้บริหารเสียหลัก เธออาศัยจังหวะนั้นตวัดหมัดเข้าที่กรามเขาเต็มแรง ร่างสูงเซถอยหลัง ปืนร่วงลงพื้น เธอไม่รอช้า เตะมันไปให้พ้นมือเขา ลุงเฒ่าตัวสั่นมองภาพตรงหน้าอย่างตกตะลึง ผู้บริหารเช็ดเลือดที่มุมปาก ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความโกรธ เธอคิดว่าทำแบบนี้แล้วจะรอดไปได้เหรอ เสียงของเขาเต็มไปด้วยความเดือดดาล เธอไม่ตอบ สายตากลับมองไปที่โทรศัพท์ของเขา เธอก้าวไปคว้ามันขึ้นมา สายตาผู้บริหารเริ่มเปลี่ยนไป เธอกดเล่นเสียงบันทึก เสียงของเขาเมื่อครู่ดังขึ้นอย่างชัดเจน มันไม่ง่ายขนาดนั้น ฉันจะให้โอกาสเธอออกไปจากที่นี่ ถ้าเธอยังอยากเดินออกไปด้วยขาของตัวเอง หลักฐานทุกอย่างอยู่ในมือเธอแล้ว เธอเงยหน้าขึ้นสบตาเขา รอยยิ้มของเธอกว้างขึ้น ตอนนี้ใครกันแน่ที่จบเกม ผู้บริหารยืนนิ่ง แววตาที่เคยเย้ยหยันเปลี่ยนเป็นความตื่นตระหนก มือของเขากำแน่นจนเส้นเลือดปูด เสียงบันทึกยังดังออกมาจากลำโพง ทุกคำพูดของเขาถูกบันทึกไว้อย่างชัดเจน เธอก้าวเข้าไปใกล้อีกก้าว ลุงเฒ่ายังยืนตัวสั่นแต่ตอนนี้ในแววตามีประกายความหวัง เธอหันโทรศัพท์จ่อหน้าเขา คิดว่าเรื่องนี้จะเงียบได้ไหม เสียงของเธอนิ่งแต่แฝงความเย้ยหยันกลับไป เขากัดฟันแน่น ดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว แก เธอไม่ปล่อยให้เขาพูดจบ นายโกงเงินลูกจ้างข่มขู่ใช้กำลังคิดว่าถ้าเรื่องนี้ถูกปล่อยออกไปอะไรจะเกิดขึ้น เธอแส่แยะยิ้ม ข่าวคงจะเล่นสนุกเลยล่ะ ผู้บริหารหายใจแรง เธอเห็นเหงื่อเริ่มซึมตามไรผมของเขา เอาเงินของลุงมาซะ น้ำเสียงเธอหนักแน่น มือเธอยกโทรศัพท์ขึ้นสูง ไม่งั้นฉันส่งไฟล์นี้ให้ตำรวจเดี๋ยวนี้เลย เขาจ้องเธอเขม็ง เส้นเลือดที่ขมับเต้นตุบ ฮ่าฮ่า เขาคิดหนัก เธอรู้ว่าเขากำลังชั่งใจ แต่เธอไม่ให้เขามีทางเลือก เงินเดี๋ยวนี้ เธอเน้นทีละคำ ผู้บริหารกำหมัดแน่นก่อนจะพ่นลมหายใจแรง มือเอื้อมไปกดที่ลิ้นชัก เธอตาจับจ้อง เขาค่อยๆหยิบสมุดเช็คออกมา มือยังสั่นเล็กน้อย เขาเปิดหน้าใหม่ ปลายปากกาขีดลงไปบนกระดาษ เธอมองตัวเลข มากกว่าค่าจ้างที่ลุงควรได้รับหลายเท่า เขาดึงเช็คออกมายื่นให้ สายตาเต็มไปด้วยความเคียดแค้น เธอยื่นมือไปรับ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ เธอเอ่ยเสียงเรียบก่อนจะหันไปส่งเช็คให้ลุงเฒ่า มือเหี่ยวย่นค่อยๆรับมา ดวงตาเขาสั่นไหว ราวกับยังไม่อยากเชื่อว่าตัวเองได้รับเงินคืนจริง ฮ่าฮ่า น้ำตาคลอหน่วย ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ เธอพยักหน้าให้เขา ก่อนจะหันกลับไปมองผู้บริหาร ครั้งหน้าระวังไว้ให้ดี เธอกระซิบเบาๆแต่หนักแน่น เขาไม่ตอบ เพียงแค่จ้องเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเคียดแค้น เธอไม่สนใจ หันหลังให้แล้วก้าวออกจากห้องไป ลุงเฒ่าตามออกมา ประตูปิดลง เสียงหนักๆของผู้บริหารพ่นลมหายใจดังขึ้นจากข้างใน แต่เธอไม่แม้แต่จะหันกลับไปมอง ทุกอย่างจบแล้ว เธอทำสำเร็จแล้ว เธอก้าวไปตามทางเดินยาว รองเท้าส้นสูงกระทบพื้นเป็นจังหวะมั่นคง ลุงเฒ่ากอดเช็คไว้แน่นราวกับกลัวว่ามันจะหายไป เขาหันมามองเธอแววตาเต็มไปด้วยความซาบซึ้ง หนูช่วยลุงไว้จริงๆ เธอเหลือบมองเขายิ้มบาง ฮ่าฮ่า ความยุติธรรมต้องมีอยู่บ้างในโลกนี้ ลุงเฒ่าพยักหน้าช้า ฮ่าฮ่า มือของเขาสั่นเล็กน้อยแต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เป็นความโล่งใจ พนักงานในออฟฟิศมองเธอด้วยสายตาต่างกันไป บางคนตกตะลึง บางคนมีแววชื่นชม และบางคนเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่าง เธอไม่พูดอะไร เดินนำลุงเฒ่าไปยังลิฟต์ ประตูลิฟต์เปิดออกเธอก้าวเข้าไป เมื่อประตูปิดลงลุงเฒ่าถอนหายใจเฮือกใหญ่ เหมือนยกภูเขาออกจากอก หนูชื่ออะไรนะ เขาถามขึ้นมาลอย ฮ่าฮ่า เธอเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะหันไปสบตาเขา เรียกฉันว่าเลขา เสียงติ้งดังขึ้น ลิฟต์ถึงชั้นล่างแล้ว ประตูเปิดออก เธอเดินนำออกไป ลุงเฒ่ามองตามแผ่นหลังเธอ สายตาเต็มไปด้วยความซาบซึ้งและศรัทธา วันนี้เขาได้เจอใครบางคนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเขาไปตลอดกาล และเธอก็ได้ทิ้งร่องรอยของตัวเองไว้ในโลกที่โหดร้ายนี้อีกครั้งหนึ่ง